สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนมมารีวิวงานให้ชมครับ พอดีมี ไอ ลูกค้าติดต่อมาไม่ได้ ติดต่อลูกค้าไปไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ พอดีโทรศัพท์ผมเสีย ไลน์ก็เข้าไม่ได้ครับ เฟซก็ไม่ได้ค่อยตอบใครเลย ไม่ได้เข้าไปเลย งานที่ค้างอยู่ก็ไม่รู้จะทำต่อยังไง ก็นี่ครับ ก็ใส่ครอบไกแล้วก็ใส่ย่างก็พร้อมส่ง ลูกค้าติดต่อมาด้วยนะครับ พอดี ไลน์ผมติดต่อใครไม่ได้ โทรศัพท์เสีย ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ชี้แจงไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็สะดวกก็โทรมาก็ได้ครับ คนที่สั่งงานเอาไว้ จากคลิปนี้ก็จะไปก่อนครับ สวัสดีครับ